INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องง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 องนะครับผม รายการที่จะพาน้องๆและพี่ๆทุกคนนะครับผมไปนะครับผมรับชมของเล่นหรือการ์ดนะครับผมหรือของสะสมต่างๆนะครับผมเราจะทำการแกะกล่องออกมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันเลยนั่นเองครับผมว่ามีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังเป็นไทยแวนการ์ดอยู่เช่นเคยนะครับผมรับหน้าที่โดยพี่ชินเช่นเคยจ้าและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับรีวิวนะครับผมว่าแคลนโนวานะครับผมที่ได้จากชุด บี ที ศูนย์ สอง หนึ่ง กล่องสีม่วงนี้นะครับผมย้ำนะครับว่ากล่องสีม่วงนะครับผมมีลูกเล่น combo ยังไงกันบ้างนะครับผมอ่าถ้ายังไงนั้นมาดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับแคลนโนวานะครับผมก็ต้องบอกกันอีกทีนึงว่าแคลนโนวานั้นก็จะเป็นสไตล์ลูกเล่นก็คือแนวการตีให้ได้หลาย ๆ ครั้งใน turn เดียวนะครับผมนั่นก็คือใช้ความสามารถจาก Stand Trigger หรือเอฟเฟกของ monster ที่ช่วย stand นั่นเองครับผมดังนั้น unit ต่าง ๆ นั้นก็จะเน้นการ stand เป็นหลักนะครับผมแต่ในชุดนี้ก็จะมีความสามารถอื่น ๆ เสริมขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ อย่างเช่นความสามารถในการหงาย damage ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมการหงาย damage ที่พี่ชินพูดถึงนั้นไม่ใช่การ heal นะครับผมเอา damage ออก แต่ว่าการใช้ damage ที่คว่ำแล้วนะครับผมที่เราใช้ไปแล้วให้หงายขึ้นอีกเพื่อให้ใช้ได้หลาย ๆ ทีนั่นเองครับ โอเค งั้นมาดูเรื่อง trigger ที่เราสามารถปรับปรุงได้ในตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับผม ตอนนี้ถ้าเราซื้อออกมาเราก็จะได้ trigger สองชนิดนะครับผมตอนนี้พี่ชินเก็บก่อน เราก็จะได้ trigger มาสองชนิดนะครับผม นั่นก็คือ Red Lightning กับ three Minute นะครับผม เดิมนั้นสัดส่วน trigger นะครับผมที่เราได้มาจากชุดก่อนหน้านี้นะครับผมนั่นก็คือ Heal สี่นะครับผมอ่า stand แปด แล้วก็ Critical สี่ นั่นเอง นี่คือในกรณีที่น้องๆทุกคนซื้อ บี ที ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง กล่องสีน้ำเงินมา สี่ กล่องนะครับผม น้องก็จะได้ trigger ครบ สิบหก ใบพอดีเป๊ะ ตามแบบที่พี่ชินได้พูดไปเมื่อกี้ ทีนี้ตอนนี้เรามี trigger เพิ่มนะครับผมทำให้เราสามารถประยุกต์ใช้ trigger ได้อีก สมมุติว่าใครบอกว่าอยาก cri หนักๆ อยากตีแบบหนักๆ แบบเปิดปุ๊บ cri เปิดปุ๊บ cri สองสาม damage ไปเลยแน่นอนใน turn เดียว แนะนำก็ผมก็ใส่ Red Lightning เพิ่มไปเป็น สี่ ใบนั่นเอง อาจจะเอา stand ออกก็ได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นสมดุลก็ได้ครับ อาจจะเป็น cri หก stand หก heal สี่ก็ได้ คือ heal เนี่ยยังไงเราใส่ สี่ อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มลดในส่วนของอื่นๆไปนั่นเองครับ หรือว่าใครอยากจะให้จั่วเพิ่มขึ้นหน่อยอาจจะใส่ stand ไปเพิ่มก็ได้นะครับผมอาจจะใส่ stand เพิ่มไปสี่ใบอย่างนี้ก็จะทำให้เกมรับเรากับเกมบุกเรามีการต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นการบนมือจั่วได้มากขึ้นนั่นเองครับหรือใครอยากจะใส่สมดุลก็ได้ก็เปลี่ยนเป็น cri สี่ stand สี่ heal สี่ก็ได้ draw สี่ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยชอบแบบเดิมชอบ cri สี่ stand แปดแบบนี้ งั้นพี่ชินก็จะขอแนะนำ Red Lightning หน่อยละกันนะครับผม เพราะว่า Critical Trigger ตัวเก่านะครับผม อ่าไม่มีเอฟเฟกต์พลังโจมตี ห้าพัน นะครับผม โดยปกตินะครับผม clan นี้นั้น การต่อ boost ให้ถึง สองหมื่น ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดไม่ใช่เป็น King กับ Queen แล้วปกติ trigger นั้นเราก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็มักจะไม่ลงมาต่อ boost น่าจะลงไว้เก็บไว้บนมือไว้การ์ดดีกว่า ทีนี้ถ้าเกิดเป็น trigger ตัวเก่านะครับผม ถ้าเกิดเราไม่คิดจะลงมาใส่ลงมาสู้จริงๆ เก็บไว้การ์ดอย่างเดียว ก็จะขอแนะนำเปลี่ยนเป็น Red Lightning แทน เพราะความสามารถของเขานั้นสามารถช่วยหงาย damage ที่เราใช้ไปแล้วได้นั่นเอง เพราะว่าชุดใหม่เนี่ยจะกิน Counter Blast เยอะกว่าเดิมอีกนะครับผม เพราะว่าอย่างเช่นในชุดที่แล้วนะครับ ตัวที่กิน Counter Blast หนักๆเลยก็คือ Brutal Jack ที่ต้องใช้ทุก turn เพื่อให้เขาตีได้นะครับผม ถึงเราจะมีตัวช่วยหงายก็จริง แต่ว่าตอนแรกสัดส่วนมันยังกำลังดี คือมีตัวใช้น้อย มีตัวช่วยหงายมาก แต่ในตอนนี้เนี่ยตัวใช้จะเยอะขึ้นมาตามครับ ถ้าเกิดเราปรับแต่ unit ที่บุกอย่างเดียว Counter Blast อาจจะไม่พอใช้ ดังนั้นก็แนะนำประยุกต์ trigger หน่อย อาจจะเปลี่ยน Critical Trigger เป็นตัวนี้ก็ได้ จะได้ช่วยหงายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเอฟเฟกเขาคือการช่วยหงาย damage นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้เอฟเฟกของเขานอกจากจะช่วยหงาย damage แล้วนะครับ เขายังช่วยเพิ่ม soul ได้ด้วย เพราะว่าค่า cost ของเขาคือการนำ unit นี้จาก rear เข้าไปใน soul นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเล่นกับ unit ที่มี Mega Blast เช่น มิสเตอร์ Invisible คุณจะสามารถช่วยเร่งการ soul charge ได้ไวขึ้น เกิดใส่ไปสี่ใบก็อย่างน้อยจั่วขึ้นสักใบสองใบ มันก็ช่วยชาร์จให้ไวขึ้นนั่นเองทำให้ใช้ความสามารถ Mega Blast ของ มิสเตอร์ Invisible ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะทุกคนอาจจะมีปัญหาว่าใช้ มิสเตอร์ Invisible เป็นตัวบุก อยากจะใช้เอฟเฟกต์ของเขา แต่ชาร์จไม่พอสักที อาจจะจบเกมก่อน เราแพ้ก่อนหรือว่าเราชนะก่อน แต่อยากใช้อย่างนี้ก็แนะนำ Red Lightning ครับผม เข้าไปช่วยชาร์จก็ได้หงาย damage ก็ได้ หรือต่อให้ไม่บุกด้วย Invisible แต่ยังไงเรามี Critical Trigger อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน สี่ ใบก็ได้ครับ จากของเก่า สี่ ใบ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคครับผมกับเกรดศูนย์ลูกเล่นต่างๆของในชุดนี้ ทีนี้มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับผม ในชุดนี้ก็จะมี สอง ใบเหมือนเคยนะครับ Twin Blader นะครับผมก็เป็น unit ที่แน่นอนครับผมว่าเป็น Perfect Guard หลายๆคนก็มักจะไม่ค่อยลงมาอยู่แล้ว แต่บางทีจำเป็นจริงๆก็ลงมาได้ครับ ลงมาช่วยต่อ boost หรือในกรณีที่เราจั่วไม่เจอเกรดหนึ่งจริงๆก็ ride เป็นตัวนี้ก็ได้ อย่าไปคิดมากนะครับผมยังดีกว่าเรา ride ช้าไป turn หนึ่งนะครับ สำหรับแวนการ์ดนี้ ride ช้าไป turn เดียวนี่คือเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าใครถึงเกรดสามก่อนนี้จะได้ twin drive ก่อน ซึ่งโอกาสเพิ่มการ์ดบนมือและโอกาสติด critical trigger หรือว่า trigger อื่นจะมากกว่านั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า ride ช้าเป็นเรื่องเล็กนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้ายังไงก็อยาก ride เร็วๆก็อย่าให้อย่าให้การ์ดมันไม่สมดุลอาจจะใส่อัตราส่วน สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ให้มันเป็นพอดีพอดีกันนะครับผมอย่าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป ถ้าเกิดใส่เกรดสามมากกลายเป็นว่าเราหาเกรดสองเกรดหนึ่งไม่เจอ เราอาจจะไม่มีโอกาส ride ก็ได้เลยนะครับผมเหมือนโมริโควาคุงนะครับดังนั้นก็ระวังไว้ด้วยละกันสำหรับ Clay Soldier นะครับผม Clay Soldier ตัวนี้เป็น unit ที่มาความสามารถแปลกใหม่คือสามารถ stand เองได้ถ้าเกิด unit ที่ boost ตี hit ดังนั้นหมายความว่า Clay Soldier นั้นเหมาะกับการ support อย่างยิ่ง แต่สามารถต่อ boost ได้แนะนำนะครับผมเอาไปต่อ boost กับพวกพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆต่อ boost ด้วย unit ที่มีพลังโจมตีน้อยๆ อย่างเช่นอ่ะหมื่นหนึ่งต่อ boost ยังไงก็ได้แค่หมื่นสี่นะครับ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น unit นี้พลังโจมตีประมาณสัก เก้าพัน ขึ้นไปยังพอว่า แต่ถ้าเกิดเป็น หมื่น หรือ หมื่นหนึ่ง อันนี้จะตีเข้ายากครับ เพราะว่า หมื่นสี่พัน เขาการ์ดใบเดียวอาจจะอยู่แล้วก็ได้อ่ะสมมติเขาหมื่นหนึ่งอ่ะเราหมื่นสี่อ่ะสมมติเราเราไม่คำนวณ trigger นะครับไม่ไม่คิดถึง trigger ก่อนเขาหมื่นหนึ่งเราหมื่นสี่เขาการ์ดห้าพันใบเดียวก็อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเป็นหมื่นห้าอ่ะโอเค มันเท่ากันมันถือว่าเข้าดังนั้นเขาต้องการ์ดเป็นหนึ่งหมื่นแทน เพราะว่าถ้าเกิดเขาการ์ดเป็นหมื่นห้าเหมือนกันพลังจะเท่ากันก็ยังถือว่าเข้าอยู่ดี ดังนั้นหมื่นสี่กับหมื่นห้าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องสำคัญไว้ในการต่อ boost หลายๆคนว่าโอ๊ยตีไม่เข้าไม่เข้าเลยทำไมตีไม่เข้าสักทีก็ให้ระวังเรื่องการต่อ boost ไว้ด้วย ถ้าเกิดต่อ boost ได้น้อยไม่ถึง หมื่นห้าพัน อันนี้อันตรายครับเขากาดง่ายแน่นอน ดังนั้น Clay Soldier จึงเหมาะกับ unit ที่พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อย่างเช่นอาชูราไกเซอร์หรือบูเทลแจ็คมากกว่า เพื่อให้ต่อพลังกลายเป็น หมื่นห้าพัน นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น unit ที่มีพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เช่นเดียวกัน อย่างเช่นเจออาชูราไกเซอร์เหมือนกัน หรือเจอดากอนิกโอเวอร์ลอดนะครับผม อาจจะทำให้การโจมตียากขึ้นไปอีก แต่ไม่เป็นไรครับผม ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นหมื่นเดียวก็โอเค ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้เราก็เก็บไว้การ์ดก็ได้ จากบนมือไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ถ้าเกิดต่อพวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก สี่พัน โอเค มันเป็น หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ งั้นโอเค ใช้ได้ ตีเข้า และถ้าเกิดเรามีโอกาสสามารถ stand ได้ทั้งคู่เลย เพราะว่าในกรณีที่เราตีฮิตปุ๊บเขา stand รอก่อนอยู่แล้ว แล้วแล้วเราเกิดใช้เกรดสามเรา twin ได้ได้ stand อีก โอ้โห ทีนี้รู้เรื่องครับ อาจจะตีเสริมเข้าไปด้วยพลัง สองหมื่น เลยก็ได้ ดังนั้นนะครับผม ใครอยากจะใช้ Clay Soldier นะครับ ก็แนะนำคู่กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับผม จะดีมาก อ่ะ โอเค กับ Clay Soldier จ้า มาดู unit เกรดสองกันบ้างดีกว่านะครับผมกับคู่นี้เลย เอ็น จี เอ็ม Prototype และ Magician Girl Kirara นะครับผมสำหรับ เอ็น จี เอ็ม Prototype นั้นนะครับผมเป็น unit พลังโจมตี แปดพัน ดังนั้นคงต้องคิดหน่อยนะครับผมว่าจะเอาตัวอะไรต่อ boost เขาแน่นอนครับว่าพลังโจมตี แปดพัน นั้นค่อนข้างต่ำถ้าเกิดเราอยากจะใช้โจมตีจริงๆควรต้องต่อด้วยพลังโจมตี เจ็ดพัน ขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น Clay Doll Mechanic นะครับผมหรือจะเป็นพลังโจมตี แปดพัน อย่างเช่น Torch Boy จากชุดที่หนึ่งก็ได้นะครับชุดนี้ไม่มีเกรดหนึ่งพลัง เจ็ดพัน ให้นะครับผมเสียดายจริงๆแต่ถ้ายังไงในชุดแรกก็จะมีพลัง เจ็ดพัน กับ แปดพัน ให้ค่อนข้างเยอะอยู่ก็คือไม่ต้องคิดมากอะไรมีทั้งเช้านะครับผมมีทั้ง ทอสบอยมีทั้งเคดอเมคานิกนั่นเองดังนั้นก็คือ เลือกต่อ boost ได้ตามสบายนั่นเองครับแต่ยังไงก็คือแนะนำให้เป็น เจ็ดพัน ถึง แปดพัน เข้าไปเป็น เจ็ดพัน ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเป็น unit พลังโจมเป็น vanguard หมื่นเดียวอ่าโอเคถ้าเขาหมื่นเดียวแล้วหมื่นห้าอย่างนี้โอเคแต่ถ้าเกิดเขาเป็น หมื่นหกพัน ก็แนะนำต้องต่อด้วยทอชบอลที่เป็น แปดพัน เท่ากันนะครับผมเป็น แปดพัน กับ แปดพัน จะได้ เป็น หมื่นหกพัน จะได้ตีพวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เข้าแต่ถ้าเกิดยังไงเรากะลงมาเพื่อเรา intercept อยู่แล้วงั้นก็ไม่เป็นไรครับ boost อะไรก็ได้เดี๋ยวก็รีบ intercept ให้ใช้ไปแล้วลงพวกบูทัลแจ็คหรือว่า King of Sword ที่เป็น หมื่น หมื่น กว่าๆมาแทนตรงนี้จะได้ต่อแล้วเกิน หมื่นห้าพัน ได้นั่นเองจ้า ดังนั้นครับผม เอ็น จี เอ็ม Prototype นั้นก็จะเป็น unit ที่ไม่ค่อยเหมาะกับการบุกยิ่งนักพลังเขาน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ก็คือใช้บุกได้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้แต่ยังไงเนี่ยก็เหมาะกับการเอาไป intercept มากกว่านะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมว่าเราควร intercept ดีไหมหรือควรเก็บไว้บุก turn หน้าดีเพราะว่าบนมืออาจจะมีการ์ดมากกว่าก็ได้ดังนั้นก็แล้วแต่จ้าแต่เป็น unit ที่เหมาะทั้งรุกและรับนะครับผมอาจจะรุกไม่แรงมากแต่เขาสมดุลทั้งรุกรับนั่นเองอ่ะเรียบร้อยครับผม unit เกรดสองตัวถัดไป Magician Girl Kirara นะครับผมก็จะเป็น unit ที่เหมาะกับการเล่นจั่วมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเลยการเล่นคิราร่านั้นต้องจำไว้ก่อนว่า Counter Blast ของเธอที่ต้องใช้เป็นค่า cost ก็คือสองใบดังนั้นครับผมจะต้องเหลือไว้สองใบก่อนเสมอ ทีนี้คิราร่านั้นค่อนข้างจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับคิราร่านั้นต่อ boost ง่ายก็คือขอเป็น หกพัน ขึ้นไปก็พอแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีพวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ต่อสัก เจ็ดพัน เข้าไปคือบวกให้เป็นประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ให้ได้นั่นเองครับขึ้นอยู่กับฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเป็น หมื่น แล้วก็ต่อให้ได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปฝ่ายตรงข้ามเป็น หมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ต่อให้ได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปแต่ต่อไม่ยากอยู่แล้วพลังเธอสูงอยู่แล้วก็คือ เก้าพัน นั่นเอง ทีนี้ เวลาเราเอาคิราร่าโจมตีครับผมฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดเห็นเรามี Counter Blast สองใบก็คงจะเน้นการ์ดมาที่เราแน่ๆเพราะว่าเขาคงไม่อยากให้เราจั่วหรอกครับผมดังนั้นก็คือก็จะเป็นตัวที่กดดันเขาได้ดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ถ้าเกิดลงคิราร่าเป็น rear guard ไว้นะครับผมแล้วก็มี vanguard ตัวอื่นการใช้คิราร่าโจมตีนั้นไม่จำเป็นจะต้องโจมตี hit vanguard นะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ของคิราร่านั้นขอแค่ตีฮิตก็พอดังนั้นตี hit rear guard ก็ไม่มีปัญหาไม่เหมือนไลออนฮีทนะครับไลออนฮีทนี่คือเอฟเฟกต์เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องตี hit vanguard แต่คิราร่าแค่ตีฮิตดังนั้นตีฮิตตัวอะไรก็ได้จะ rear จะ vanguard ก็ได้ดังนั้นคิราร่านั้นเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับบางที unit ฝ่ายตรงข้าม เป็นพลังโจมตี หนึ่งหมื่น คิราล่าเราเกิดไม่มีตัว boost ขึ้นมาอาจจะโดน kagero ทำลายทิ้งอะไรก็ได้ทำยังไงดีล่ะ ก็ลองหันไปตี rear guard ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ครับบางทีเขาอาจจะคิดหนักก็ได้เพราะว่าต่อให้เราตี rear เขาเข้าเราก็ได้จั่วอยู่ดีนะเอออาจจะต้องมาทุ่มทุนการ์ดกับ rear เหมือนกันทั้งที่ปกติปล่อยให้ตายก็ได้ดังนั้น คิราล่านี่คือถ้าเกิดเรามี Counter Blast เหลือไว้สองไว้ขู่เขาจะเป็นการโจมตีที่ต้องกดดันเขามากว่าเขาจะต้องมาการ์ดไม่งั้นเราจะจั่วนะถ้าเกิดเขาไม่การ์ดเราก็ได้จั่วก็โอเคครับ win-win ทั้งสองฝ่ายดังนั้นก็คือจะทางไหนจะเขาจะกันหรือไม่กันเราก็ได้เปรียบนั่นเองเพราะว่าเขาต้องมาพะวงกับตัวนี้ก่อน ส่วนคิราล่านั้นแน่นอนครับผมว่าใครที่ไม่อยากใส่ draw trigger ก็แนะนำใส่คิราล่าไปเพิ่มจะได้ช่วยโอกาส การเร่งจั่วมากขึ้นในกรณีที่เราไม่มี draw trigger เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดการ์ดบนมือแล้วไม่มีบางทีเราบุกหนักแต่เขาการ์ดอยู่เราอาจจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการบุกกลับของเขาก็ได้นะครับผมเพราะ Vanguard จะเป็นประมาณว่าเออเองจะบุกอะไรก็บุกมาอย่าถึงตาอย่าถึงตาฉันนะฉันบุกกลับแน่ๆนะครับผมอาจจะ final turn กันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอให้ระวังกันไปด้วยครับผมแต่คิราล่านั้นเน้นย้ำกันทีนึงครับผมว่าเป็น unit ที่น่าใช้แน่นอนครับผมกับ Magician Girl คิราล่า มาดูกับ unit ตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือคุณสิงโตไลออนฮีทนั่นเอง ไลออนฮีทนั้นนะครับผมก็เป็น unit ที่เหมาะกับการกดดันฝ่ายตรงข้ามอีกตัวหนึ่งเพราะว่าในตอนนี้นะครับผม clan โนวานั้นยังต่อ boost ให้ถึง สองหมื่น ไม่ได้ถ้าเกิดนี่คือพี่ชินไม่นับ Critical Trigger หรือว่าพวก Trigger Trigger อื่นที่จะบวกพลังนะครับคือตอนนี้เนี่ยโนวานั้นต่อ boost ธรรมดาไม่ถึง สองหมื่น มันไม่เหมือนกับ รอยัลพาราดิน หรือว่าโอราเคิลหรือว่า kagero ที่ต่อ สองหมื่น ง่ายๆนะครับผมตอนนี้โนวาในแถว Vanguard เนี่ยจะต่อ สองหมื่น ไม่ได้แต่ในอนาคตจะทำได้นะครับผมตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับดังนั้นไลออนฮีทก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่กดดันให้เขาต้องมาการ์ดเพราะบางทีเขาอาจจะเลือกปล่อยนะครับผมไม่การ์ด Vanguard เพราะว่าเรารู้ว่าเขารู้ว่าเราใส่ stand เยอะทีนี้เขาอาจจะไม่ค่อยได้เขาก็จะเสี่ยงโดยไม่การ์ด หันไปหันไปการ์ดพวกอ่า unit ที่รอ stand อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับผมอ่ามันแล้วแต่สถานการณ์พี่ชินยกตัวอย่างแล้วกันดังนั้นไลออนฮีนั้นเป็น unit ที่ดีครับเพราะว่าเอฟเฟกเขาจะทำงานเมื่อเราตี hit Vanguard เขาดังนั้นเมื่อเราไลออนฮีตีอาจจะ boost สักห้าหมื่นห้าพันให้กลายเป็นหมื่นห้าแบบนี้ครับผมฝ่ายตรงข้ามจะเป็นอะไรไม่รู้เขาคิดแน่ๆเฮ้ยถ้าเราเหลือ Counter Blast สองใบ ตีปุ๊บฮิตปุ๊บเราใช้ความสามารถเดี๋ยวเรา stand ข้างๆได้งั้นน่ากลัวงั้นกัดตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่าทีนี้ก็ไปวัดดวงเรื่อง trigger กันถ้าได้ stand แล้วก็ stand ข้างๆอยู่ดี ได้ critical ก็โอนให้ข้างๆก็ได้หรือว่าอาจจะโอนให้ตัวเองแล้วรอลุ้นให้ทะลุก็ได้นะครับผมดังนั้นไลออนฮีทก็จะเป็นตัวที่เหมาะกับการกดดันฝ่ายตรงข้ามให้เขาตั้งการ์ดนั่นเองหรือถ้าเกิดเขาอยู่ rear ก็โอเคครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกรดสามตัวอื่นอย่างเช่นอาชูล่าไกเซอร์หรือว่า มิสเตอร์อินวิซิเบิลอยู่ข้างๆแล้วเขาจะไม่มีเอฟเฟกอะไรเป็นแค่ unit พลังธรรมดาแต่ไลออนฮีทตอนนี้คือเขามีนะครับผมดังนั้นก็คือเป็นเกรดสามที่เหมาะกับ rear guard ก็ได้ Vanguard ก็ดีอาจจะเน้นมาอยู่ rear Vanguard อาจจะเน้นเป็นอาชูล่าไกเซอร์แทนก็ได้ พอไลออนฮีทตีปุ๊บอ่าตีไปแล้วยังไงก็ตามสมมติตีฮิตเขาปล่อยนะครับผมอาจจะใช้เอฟเฟก stand นะครับ stand unit ข้างหลังอ่ะสมมติ stand ข้างหลังไลออนฮีทละกันสมมุตินะครับผม ก็ stand เราไว้เพราะส่วนมาก boost เป็นเกรดหนึ่งอยู่แล้วก็ stand ไว้ก่อน ทีนี้พอ stand ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวพี่ชินยกตัวอย่างเกรดหนึ่งมาวางก่อนอ่ะสมมติ stand ปุ๊บแล้วอ่ะตอนแรก boost อย่างนี้ก่อน สมมติตีฮิตเขาปล่อยปุ๊บอ่ะเราก็ counter blast สองเลือก stand เกรดหนึ่งก็เลือก stand แบบนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเรามี vanguard อีกนะครับผมอ่ะสมมติเป็นอ่ะเป็นเป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้พอดีพี่ชินไม่ได้เตรียมอาชูล่าไกเซอร์ไว้ ตีปุ๊บได้ stand trigger ปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เราอาจจะเลือก stand ไลออนฮิตอีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็ตีอีก อ่า ถ้าเกิดฮิตอีกนะครับ แล้วเรามี counter blast เหลืออ่ะเราอาจจะทำอย่างนี้อีกรอบก็ได้ อะไรก็ว่าไปนะครับผม เพียงแต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดเราทำอีกรอบนึงเนี่ยก็แค่ stand เฉยๆ แล้วก็ต้องไปรู้แล้วว่าไอ้ตัวข้างๆหรืออะไรพวกนี้มันจะมีเล่นอะไรได้อีกหรือเปล่า แต่อย่างน้อยไลออนฮีทนะครับผม เป็น rear เป็นเกรดสามที่อยู่ rear guard ก็มีความสามารถให้ใช้นั่นเอง อาจจะเลือกไป stand ข้างๆแถวอื่นยังไงก็ได้นะครับผม เรียกได้ว่าตอนนี้นั้นโนวาก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม draw trigger หรือเพิ่ม critical trigger ก็ได้นะครับผมสำหรับ clan โนวาในตอนนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากจะปรับปรุงยังไงก็สามารถนะครับผมหา บี ที ศูนย์สอง นะครับผมขีดหนึ่งกล่องสีม่วงนะครับผมมาเพิ่มเติมปรับ deck นั่นเองครับผมสำหรับชาวโนวานะครับอย่าไปยอมแพ้พวกรอยัลพาราดินนะครับผมอย่าไปยอมแพ้ clan อื่นๆเพราะว่าโนวานั้นก็มีดีในแบบตัวเองเหมือนกัน ไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าทำไมการ์ดเสริมน้อยจังเลย clan อื่นมีตั้งเยอะแยะเดี๋ยวมันก็มาอีกครับโนวาก็จะมีมาเรื่อยๆนั่นเองครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอจบอาการรีวิว combo ของ clan โนวาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงอย่าลืมนะครับผมว่าการจัด deck นั้นแน่นอนผมว่ามันต้องเป็นตามสไตล์ของตัวเอง อย่าไปคิดมากไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม trigger เหมือนกันใส่แปดสิใส่อย่างนี้สิอย่าไปคิดมาก แล้วแต่ชอบนะครับผมมันเป็นสไตล์ของเรานะครับอย่าไปยึดติดมากเล่นการให้สนุกนะครับผมแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราสร้างชุด deck ที่เป็นแบบเฉพาะของตัวเราเองดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกัน